วันนี้เราอยู่ที่วัดบางจากนะครับ จังหวัดนนทบุรี ตอนนี้เราก็มาทำบุญนะครับ ขอพร หลวงพ่อ หนุนดวง หลวงพ่อค้ำดวงนะครับ เรากำลังเดินลอดใต้โบสถ์นะครับ กันสามรอบนะครับ วนขวาเนาะ เข้าไปข้างล่าง ลอดลอด ครับ ตรงจุดนี้คือ ตรงที่ ขุดค้นพบนะครับ หลวงพ่อ หนุนดวงกับหลวงพ่อค้ำดวงนะครับ ครับ ปิดทองตรงนี้ นี่นะครับ จุดที่เราที่ค้น ที่ขุดที่ขุดหลวงพ่อนะครับ สกัดขึ้นไปไว้อยู่ข้างบน นะครับ อันนี้วัดบางจากนะฮะ จังหวัดนนทบุรี ตอนนี้ก็ กำลัง ใส่ทองนะครับ ครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำพันปีนะครับ น้ำมนต์นะครับ เอาไปพรมใส่บ้านใส่ร้าน ให้ทำมาค้าขายนะครับ นี่ บ่อน้ำพันปีนะ เอาขวดมาตักใส่ได้เลย น้ำขึ้นมาไม่มีหมดนะครับ ตามที่ผมได้ดูมานะ อ่า เอาไปพรมใส่บ้านใส่น้ำ ใส่บ้าน ใส่ร้าน ทำมาค้าขาย ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรือง น้องบอยกำลังขอพรนะครับ ขอเงินพันพันพันล้านเลย ในร้านมาค้าขายดีๆนะครับ นะครับ ตามไป พี่ก็ไปตัดเอา เดี๋ยวแปลงบนบ้างก็ได้นะ นะครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่สกัดออกไป แล้วเอาไปไว้ที่บนโบสถ์นะครับ โยให้ นี่เราไหว้ขอพรหลวงพ่อแล้วนะครับ หลวงพ่อค้ำดวง อันนี้เรามาไหว้พระราหูนะครับ เป็น คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ มาไหว้ ขอพรท่านนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ อ่า นี่ คนที่เกิดวันจันทร์ พอดีช่วงนี้กำลัง ทำหลังคานะครับที่วัด ก็เลย ได้ภาพ นิดหน่อยๆนะครับ ครับ ที่นี่มีตลาดขายของแล้วนะครับ โอท็อปนะฮะ ของ จังหวัดนนทบุรีเนาะ นี่วันธรรมดานะครับที่มาถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ประชาชนที่มาบูชามาไหว้พระคงเยอะกว่านี้นะครับ แต่ ถ้าถ้ามาวันธรรมดาจะได้บรรยากาศแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีคน นะฮะ ถือว่า เป็นวัดที่มาขอพรอีกที่หนึ่งนะครับผม
เป็นกุนเชียงทำจากเนื้อปลาจ้ะมีปลาย่างปลาป่นปลาร้าสับนะ
อันนี้หลวงพ่อโตนะครับ ที่วัดบางจากนะครับ เรามาไหว้ขอพรท่านได้อีกนะครับที่บางจากนี่ เยอะใหญ่มากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมแพนให้ดูนะ อ่า จะมีที่ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ นี่มีพ่อปู่พญานาคด้วยนะครับ ปล่อยนกปล่อยปลานะครับด้านหน้านะครับ พรนะครับ นี่เป็นแถวเกาะเกร็ดนะครับนนทบุรี ที่
แต่หางสีเขียวเราจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราครับ
เราเดินลอดพ่อปู่นะครับ
ก่อนได้ก่อนนะฮะผมบอกได้เลยว่าบางเช้าหมด
อันนี้เป็นอยู่ที่ท่าน้ำของวัดบางจากนะครับอยู่แถวเกาะเกร็ดนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
วันนี้หมดพรุ่งนี้แล้วก็ไม่มีแล้วหาตู้หยิบได้เลย ครับนี้ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
เก็บไว้ดีๆฮะเหรียญสีทองนี้เหนือเนื้อกระไหลทองหลวงพ่อรวยปลุกเสกครับ หลวงพ่อรวยปลุกเสกเมื่อปีห้าสามครับ
บรรยากาศดีมากเลยครับผม
วันนี้นำมาแจกจ่ายให้กับทุกท่าน
ตรงนี้ก็มี ให้อาหารปลาด้วยนะครับ
ที่ได้ร่วมกันสร้างพระนอน
โอ้ปลาตัวใหญ่มากนะครับ
และการลอดพ่อปู่อย่าลืมครับให้ลอดจากหางสีเขียว มาจนถึงหางพ่อปู่สีม่วงจุดธูปบอกกล่าวพ่อปู่ก่อน
ครับผม
นะฮะลอดเสร็จแล้วแบงค์ของท่านที่จะถวายพ่อปู่ให้เอารูปที่หางสามครั้งครับ
ยังมีพ่อปู่นะครับ ที่หลวงพ่อโตนะครับ มาทำบุญกันได้นะครับ
ป้า ขายอะไรอ่ะ มีมีสังยาไหม